สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่มื้อนี้ยากเบิดมื้อพี่น้อง ยากนำเวที ยากนำเคลียร์สถานที่นะพี่น้องเนาะ เสียบเลยครับ เสียบเลย นี่ เพิ่งเสร็จพี่น้อง เพิ่งตั้งเวทีประมาณบ่าย 3 พี่น้อง 3-4 โมง สุดท้ายก็คือเก่าพี่น้อง แต่มื้อนี้แปลกหูแปลกตาคือ อาจารย์มอส สวัสดีครับ มื้อนี้เจ้าคือได้มานั่งทางหน้านั่นนี่
เวทีมันแคบครับ
มื้อนี้ย่นลงจักห้อง สามห้องนะ สองสามห้องนะ
ฝั่งละห้องบ่
เหลือแปด จาก 10
แม่น
มันก็เลยทางนั้นเนาะ บนมันเลยแคบแม่นบ่
แม่น บนแคบ
อ๋อ แสดงว่ามื้อนี้เจ้าสิได้ใส่สูทติ
แต่นี่ก็ฮ้อนอยู่ครับ
<laughs> เคยอยู่บ่ แต่ตีมาเคยมานั่งนั่นนี่บ่ เคยอยู่แม่นบ่
เคยครับ เล่นคอนเสิร์ต เล่นหยังครับ
โอ้ นั่งหน้านั่นนี่บ่
แม่น
ไฟบ่แยงตาหรอวะ บ่ได้เป็นหยังหรอวะ
บ่ เฒ่าแล้ว นั่งหน้าบ่ได้อยากได้บ่ได้
เฒ่าแล้วพะนะ ป้าเฒ่า อาจารย์มอส สวัสดีครับอาจารย์มอส
สวัสดีครับ
หาสูทเด้อ หาสูทหยังใส่ได้
มันคือฮ้อนนะครับอากาศ
นี่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ผู้นี้เพิ่น
มีแบ็คสเตจครับ ส่วนตัว แบ็คสเตจส่วนตัว
โอ้ แบ็คสเตจส่วนตัว ป๊าด พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเอาพี่น้องเนี่ย หลังเพิ่นฉากแบบ หลังเพิ่นแบบจอเลยพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย เอาบ่แม่นตะกองบ่เนี่ย เครื่องเป่ากันบ่
เป่าแม่น
โอ้ พี่น้อง โอ้ย พอ พอ อาจารย์สวัสดีครับ พอ สวัสดีครับ อ้าว มื้อนี้หาสูทมาใส่เด้อ
<laughs>
เอายื่นหน้าโซ่ได้มื้อนี้ เพชรพิณทองเห็นบ่ สมัยก่อนนั่น
เป็นหยังเสื้อผ้าหน่อย หาชุดมาเฮ็ดดนตรีนี่
เอา เดี๋ยวมันก็สิหาให้ดอก ใจเย็นพ่อ
มันใกล้สิหมดปีแล้วนะ
พ่อ แต่ก่อนพ่อเคย พ่อว่าพ่อเคยไปกับอันเพชรพิณทองบ่
แม่น
แต่ก่อนใส่สูทหลีบ่พ่อ
ว่าบักสูทบักเหลืองแล้ว
บ่
สัมภาษณ์ใส่เน็กไทพร้อม
ป๊าด
ยางว่าเราขึ้นมารถเป็นลมเลยเหรอ
<laughs> เอามื้อนี้แบ่งสั้นกันสิผิดกันติมื้อนี้ อาจารย์ดนตรี
ไอ้ดิ
โอ้ พี่น้องพุ่น มื้อนี้เพิ่นแบ่งเป็นสั้นพี่น้องพุ่น โอ้ สายไหน นี่ครับพี่น้อง คนน้อยเจ้าเป็นหยัง เจ้าคือได้ใส่ไม้ค้ำ เจ้าเป็นหยัง บอกให้ฟังดู
ฉันเป็นรอบนึงแล้ว
นี่อันตรายเด้อ
มันเคยยอกแล้ว ผมเคยบีบให้แล้ว
ข้อยก็เคยเป็น บ่ต้องบีบเด้อ มียากินหยังอยู่บ่ล่ะ ยาคลายเส้น ถ้าบ่ไหวบ่ต้องฝืน นี่ครับพี่น้อง
ขาไม่คือประมาณเดียว
มันอยู่ใจเย็นนะครับ
นั่นน่ะดิ
เออกับบ่ทันได้ลงไปเอา
ก็คือบ่ลงไปเอา
มันคนมันกับบ่ทันแล้ว
โอ้ มันต้องให้มันจุ่มมากกว่า
ตัดออกนะครับช่วงนี้
โอตัสครับ เมื่ออาจารย์ต้องตีผิดกันครับ อยู่คนละชั้นแล้วบัดเนี่ย สิยากกันยังสามรถบาทผู้สาวกะคือจังหลายอยู่
ไม่ดีสวยแล้ว
เนี่ยพี่น้อง ต้องย่นพี่น้องสถานที่ มันจำกัดครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง
อยู่แคบตรงไหนเปลี่ยนคือยังเงาอยู่ มันมีคนยางกว่าไหม โอ้ ครับมาหา แฟนคลับอะไร
กระถอดปากที่ล่ะมันหลายค่ะ
ก็คือน้ำอยู่ของเขามันจังหูตัวว่ามันเป็นจังไหน
เออทด
อีหลีอีหลี
นี่ครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้สอดแจ้งพี่น้อง
สายอยู่ละห้าวเนี่ย สายไหม ขาดยางขึ้นไปด้วยมันเนี่ย
วันนี้โยนแห้งพี่น้องใส่ได้แต่ฟังนี่พี่น้อง ได้บ่ได้ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องมื้อนี้
โอ้สวัสดีคนคนเลยเหรอ
ถ้ามันไข่มันเหมือนตะมือเลย
ส่วนทัดส่วนจอผมก็ จะใส่เต็มนี่พี่น้องบ่ได้ล้นครับพี่น้องถึงไปที่สีรถสีหยังก็ได้แต่จอผมใส่เต็มไม่เอาพี่น้อง จอก็ยังเหมือนเดิมไฟก็ยังแค่บางส่วนครับ ลดลงแค่บางส่วน แต่จอได้เต็มเหมือนเดิมครับ เสียบมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ วันนี้ออกแบบ วันนี้เวทีมาแบบนี้พี่น้องเอ้ย เอา ว่า เป็นไรอะ
เป็นกระดูกอุญุญาล่ะ
บ่
ครับ เอามาหมดเลย
นี่พี่น้อง เอ้า เดี๋ยวผมจะทดสอบเทสจอพุ่นละพี่น้องเนาะ นี่รายงานให้พี่น้องบ่พี่น้องเนาะ บ่ได้หายไปไสพี่น้องเอ้ย ด้วยเหตุนี่แหละ สุดวิสัยหลายๆ อย่าง ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้พร้อมแล้วพี่น้องนี่ ตอนนี้พร้อมแล้วนี่ เอา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจกัน ถนนร้อยล้านพี่น้อง เยื้องโลตัสพี่น้อง โลตัสนครนายกพี่น้องเนาะ เยื้องโลตัสนครนายกพี่น้องนี่ ให้แรงใจกันพี่น้อง วันนี้สอดแจ้งพี่น้องเนาะ บัตรราคา 160 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ได้เจอกับพี่น้องวันนี้ เจอกันเต็มกะเหมือนเดิมพี่น้อง ย่นแค่บ่กี่ห้องพี่น้องนี่ แต่ด้วยพื้นที่จำกัดแฮงพี่น้องเนาะ เล่นอยู่กลางถนนเลยพี่น้อง กลางถนนเลยนะนี่ แต่โอเคสถานที่ได้พี่น้อง ได้อยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อใหม่นะน้องเนาะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจพี่น้องเนาะ วันนี้เจอกันที่โลตัสนครนายกพี่น้องเนาะ สอดแจ้งโคโลพี่น้องเนาะ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลิน show หลายๆ พี่น้องนี่ โดยเฉพาะอาจารย์มือกลองเปื่อยแน่นอนครับวันนี้ เล่นอยู่หน้าจอครับพี่น้อง เอา ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ